ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจมาในหัวข้อ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมา3ใบค่ะ ได้ไพ่แล้วนะคะ เขารู้สึกว่า เขาเนี่ย กำลังจดจ้องและมองคุณอยู่ และเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็กำลังจดจ้องกำลังส่องกำลังมองเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ทางออฟไลน์ก็ตามนะคะ เขารู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยทำบุญร่วมกันมาเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันเนี่ยโดยแท้เลยทีเดียวนะคะ เขารู้สึกเวลาอยู่ใกล้คุณแล้วเนี่ยเขามีความสุขมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจเขารู้สึกถึงความปลอดภัยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเข้าจิตเข้าใจในตัวเขาเนี่ย ในทุกๆด้านของชีวิตในช่วงนี้เลยทีเดียวนะคะ เมื่อคุณและเขาเจอกันเนี่ยควรจะมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมีความเข้าจิตเข้าใจกันเนี่ยให้มากๆคอยรำลึกถึงระลึกถึงในวันแรกที่คุณและเขาเนี่ยเริ่มรักกันนะคะหากท่านใดคู่ใดนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกโกรธกันงอนกันเคืองกันเกณฑ์การคืนดีกันเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยเขากำลังส่องมองมาที่คุณอยู่กำลังมองมาที่คุณอยู่นะคะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ